คุยกับคนนี้ก็กลัวเขาจะไปเป็นเหมือนคนนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคนมีครอบครัว ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่ในการทะเลาะกันมากๆในสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำปล่อยเต่าปล่อยกบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะมาขอยืมทุนมาชวนแม่ชวนพ่อชวนคนในครอบครัวไปทำอะไรบางอย่างแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างเรื่องเล็กจนเรื่องใหญ่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะวันนี้จะกลับมาอ่าน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนเกิดวันพุธนะ คนเกิดวันพุธจะได้ไพ่สำรับที่หนึ่ง อาจารย์ติดเรื่องของการจะอ่านไพ่ความรักให้เนาะสามเดือนสุดท้ายก็ติดไว้ก่อนนะกดติดตามกันไว้นะไม่รู้ว่าจะลงได้ช่วงไหนจะพยายามหาเวลา สำรับที่หนึ่ง การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมอ่านกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ผู้ที่เกิดวันพุธผู้ที่เกิดวันพุธนี่ก็ น่าจะปวดหัวมาหลายเดือนมาลองดูว่าเดือนพฤศจิจะเป็นยังไงใกล้จะสิ้นปีละ คนเกิดวันพุธเฮ้ยอ่านมาสองวันนี่ทำไมหยิบได้เดอะซันใบแรกทั้งอังคารทั้งพุธเลยเนี่ยฮะ สงสัยดวงจะเริ่มดีกันจริงๆ มันก็ดีเป็นบางเรื่องอะนะ <laughs> ของผู้ที่เกิดวันพุธผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีข่าวดีเรื่องของบริวารใครที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วหาบริวารอยู่หรือว่าหาคนมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้คนดีๆเข้ามาเสริมทัพได้คนดีๆเข้ามาช่วยเหลือส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องบุตรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็อาจจะแบบว่ามีบุตรบริวารทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้สึกดีๆบุตรหรือบริวารทำให้เรารู้สึกว่าเออมีข่าวดีหรือว่าบริวารจากที่เคยมีปัญหาตีกันทะเลาะกันเดือนนี้ก็อาจจะหมดปัญหานั้นไปแล้วก็กลับมารักกันแฮปปี้กันเหมือนเดิมหรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วคนใหม่ๆก็ถือว่า เข้ากันได้ทำให้เกิดเรื่องที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลูกหลานที่มันห่างไกลจากเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยในเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะกลับมาหาเราก็ได้แต่เรื่องของลูกหลานบริวารเนี่ยให้ระวังกลับมาหาเราในครั้งนี้อาจจะมีเรื่องที่เราต้องช่วยเหลือเขาในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรแบบเนี้ยอาจจะมาขอยืมทุนมาชวนแม่ชวนพ่อชวนคนในครอบครัวไปทำอะไรบางอย่างหรือว่าเขาอาจจะบาดเจ็บมาจากข้างนอกอะไรเงี้ยเช่นทะเลาะกับเพื่อนหุ้นส่วนพังทลายนู่นนี่นั่นเขาก็จะกลับมาขอความช่วยเหลือของเราอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้ก็คือต้องทำตัวเป็น แม่เป็นแม่พระเป็นแม่คนเป็นแม่พนักงานเป็นแม่ทุกคนหรือว่ามีความเมตตากับคนรอบข้างให้มากๆการงานมันจะหนักหน่อยเดือนนี้จริงๆมันหนักมานานแล้วแหละมันก็จะหนักหน่อยคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็เหมือนจะแบบโอ้โหต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างเรื่องเล็กจนเรื่องใหญ่สากกระเบือยันเรือรบก็อยู่ที่เราหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำยังไงได้มันเป็นเป็นภาระหน้าที่ที่เราต้องทำบางคนเขาก็ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครอ่ะเออหรือว่าอย่างลูกเราอย่างเงี้ย ต่อให้เขาจะไปทำอะไรมาสุดท้ายเขาก็คือลูกอ่ะเราก็ต้องช่วยเหลือเขาแต่ว่าการสอนลูกของเราก็คือต้องทำให้มันแบบ ให้เขารู้จักเดินด้วยตัวเองได้ยืนด้วยตัวเองได้เราจะไป support สักทุกครั้ง support ทั้งหมดมันก็จะไม่ไหวก็คือต้องปล่อยให้เขาโตได้แล้วอย่างเงี้ยบางคนแบบอายุสามสิบ สี่สิบแล้วว่าพ่อแม่ต้องคอยดูแลอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องมาย้อนดูว่าเอ๊ะเราเลี้ยงเขามาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเขาความภูมิคุ้มกันต่ำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสอนเขาเรื่องการใช้เงินนะเพราะว่าเดือนนี้คนกดเอ่อคนเกิดวันพุธเนี่ย เรื่องบริวารจะกลับมาดีแต่ปัญหาเรื่องการเงินจะมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเกิดขึ้นจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเอ่อข้าวของพังเสียหายของแตกเสียหายหรือมีคนทำข้าวของพังเสียหายในบ้านเราอย่างเงี้ยเออหรือว่าเนี่ยหลังคงหลังคาที่มันเคยจะพังอะพังอีกแล้วหรือว่าที่คิดจะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนก็ก็ต้องเปลี่ยนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออระวังเรื่องของแท้งน้ำรั่วแท้งน้ำพังหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้ระวังพังนะหรือว่ามีคนที่บอกเที่ยวเข้ามาอยู่อาศัยในที่ของเราแล้วเกิดการพังทำให้มันเกิดความเสียหายภายในบริเวณที่เราต้องรับผิดชอบหรือภายในบริษัทหรือภายในสถานที่ของเราส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่คนที่ทำงานประจำอยู่อ่ะงานก็จะหนักแหละงานก็จะหนักแล้วก็เงินก็ค่อนข้างจะชักหน้าไม่ถึงหลังโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาเช่นรายจ่ายค่าบ้านรายจ่ายค่าซ่อมแซมบ้านรถเสียรถพังเนี่ยคนเกิดวันพุธให้ระวังเลยหรือว่ามีอุบัติเหตุ มีคนขับรถมาชนเราคนที่เขามาชนเราแต่ไม่มีประกันอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเราต่อประกันของเราไว้ให้ดีแล้วกันเออเพราะว่าถ้าเราไป control หรือห้ามใครไม่ได้หรอกว่าให้เขาต้องต่อประกันหรือเขาต้องดูแลรับผิดชอบรถของเขาอะไรเงี้ยเราดูแลฝั่งของเราเนี่ยแหละเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาจะได้รับมือมันได้เนี่ยเพราะดวงคนเกิดวันพุธบอกแล้วว่าเรื่องของการงานยังเหนื่อยเหมือนเดิมบริวารอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะกลับมาค่อนข้างดีขึ้นแต่ก็คือต้องต้องเลือกที่จะสอนต้องเลือกที่จะคุยกับเขาให้ดีไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าจะเป็นลูกของเราเองอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของการงานคนที่บอกว่าทำงานบริษัทงานก็งานจะเยอะจะเหนื่อยแต่ว่าเงินกลับไม่ค่อยพอใช้ระวังเรื่องของการสังสรรค์เรื่องของการไปเที่ยวเรื่องของการภาษีสังคมอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้จะเยอะหน่อยอาจจะปลายปีแล้วโบนัสจะออกโอ้โหกินใช้กันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ไหวนะหนี้สินมันจะไปสะสมถึงประมาณปลายปี เรื่องของเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ค่อยดีเลยเออเพราะว่าเหมือนที่บอกมันมีรายจ่ายมีรายจ่ายกระทันหันรายจ่ายเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยระวังปัญหาเรื่องของโรคเกี่ยวกับอาหารการกินระวังอาหารเป็นพิษระวังเอ่อ ระวังเรื่องของการกินแล้วไม่ย่อย อาหารไม่ย่อย เป็นอะไรนะกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะ คนเกิดวันพุธก็ขอให้ระวังเลย โรคเกี่ยวกับลำไส้ท้องไส้ทั้งหมดเนี่ย เออ อาหารการกินเนี่ยมีมีส่วนมากๆ จะกินอะไรก็เลือกกินให้ดี ของค้างคืนของอะไรก็อย่าไปกิน โอ้โห ไม่สบายเยอะอ่ะ คนเกิดวันพุธอ่ะ เออ มันทั้งโควิด ทั้งโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร ทั้งโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ทั้งโรคซึมเศร้า คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารุมเร้าเรื่องสุขภาพมากเลย อย่าเครียดมากอ่ะ มันเหมือนรายจ่ายเยอะแล้วมันยิ่งเครียดอ่ะ พอยิ่งเครียดยิ่งไม่รู้จะทำยังไง บางอย่างถ้ามันอยู่ในสภาวะที่มันไม่สามารถทำอะไรได้อ่ะ มันก็ต้องอดทนนะ ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อนอ่ะ เพราะว่าหลายๆเรื่องมันก็จะกลับมาดีแล้ว มันก็แค่มีบางเรื่องที่มันยังเป็นอยู่โดยเฉพาะอ่ะเรื่องเงิน กับเรื่องสุขภาพนี่ก็ค่อนข้างสำคัญเลย ในส่วนของเรื่องของความรักเช่นกัน ใครที่มีมีคู่อยู่แล้วเงี้ยให้ระวังเรื่องการทะเลาะกัน ไม่เรื่องการเงินก็เรื่องรักสามเศร้า เออ จับได้ว่าแฟนไปมีคนอื่น หรือว่าอ่ะผู้หญิงอ่ะมีลูกอยู่ท้องอยู่ ก็กลายเป็นว่าแฟนเราไปจับได้ว่าแฟนเราไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดความทะเลาะความเครียดเข้าไปใหญ่เลยในครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยเรื่องของความรักระวังนะ เรื่องมือที่สาม ไม่ได้ให้ไปจับผิดคู่นะ แต่ว่าแค่ให้ระวังไว้เฉยๆ เพราะว่าอ่านตามที่เห็นเฉยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปถลำลึกหรือว่าไปเผลอตัวไปเผลอใจเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวได้นะ เออ หรือว่าใครที่รู้สึกเบื่อคู่ครองตัวเอง เบื่อ เบื่อบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไปออกไปเที่ยวกินดื่มกับใครแล้วไปเจอใคร หรือว่าเนี่ยย้อนกลับไปหาความสัมพันธ์เก่าๆอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรผูกมัดกันระยะยาว มันไม่จบไม่สิ้นกันง่ายๆนะ เออ แล้วก็ระวังเรื่องของเนี่ยความรักค่อนข้างหนัก สุขภาพความรักการเงินวันพุธก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะปัญหาเหมือนกันนะเออ แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าอาจจะดีขึ้นในเรื่องของบริวารและการงาน อืม ก็ภาวนาให้อะไรอะไรมันกลับมาดีขึ้นแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะดูให้ว่าความรักเป็นยังไงบ้าง อ่ะความรักคนโสดซะหน่อย หรืออีกอย่างนึงอะใครที่มีบุตรตั้งครรภ์อยู่อะให้ระวังเรื่องของความปลอดภัยของเด็กในครรภ์มากๆเลยนะ เออ อาจจะมีภาวะของการเสี่ยงการแท้งบุตรหรือการอะไรแบบเนี้ย อืม ความรักของคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่ดีนะ หรือจะมีคนที่เขาเข้ามาคบเราแล้วแบบคาดหวังที่เราจะให้เราไปเป็นแบบเป็นเป็นเป็นภรรยาเขาจริงๆเลยอะ แต่ว่าเราอย่ารีบนะ หมายความว่าอะไรแบบเราก็ต้องฟังหูไว้หูคิดพิจารณาคนที่เข้ามาอย่างเงี้ยว่าเออเขาคือคือบอกแล้วว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจว่าเข้ามาแล้วเขาจะมาหลอกเราเลยนะ บางคนตั้งใจว่าจะจีบเราจริงๆเนี่ยแหละ อยากจะรักกับเราจริงๆเนี่ยแหละ แต่พอเริ่มคุยแล้วมันไม่ใช่อ่ะ ความเห็นมันอาจจะไปคนละทิศคนละทาง หรือว่าเขารู้สึกว่าเราไปยุ่งกับเขาเกินไป เราไปคาดคั้นอะไรเขาเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าทำไมเรามีแต่คนเข้ามาหลอกอะไรเงี้ย เราต้องดูตัวเราเองด้วยนะว่า เอ้ย แล้วเราไปพูดอะไร เราไปทำอะไรที่ทำให้เขาตกใจหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเห็นอยู่ว่าจะมีคนเข้ามาเพียงแต่ว่า การคุยกันเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นให้มันดีให้มันสานต่อกันให้ได้เนี่ยมันถึงจะดีเพราะว่าบางทีบางคนก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความรักมานานพอจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมันก็รู้สึกแบบ ไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือก็กลัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันคนละคนกันนะคนที่ทำให้เราเสียใจกับคนที่เราจะเริ่มต้นใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะต้องไม่เอามันมาปนกันนะเออมันถึงจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครได้ไม่ใช่แบบคุยกับคนนี้ก็กลัวเขาจะไปเป็นเหมือนคนนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางได้เริ่มต้นดีๆสักทีอ่ะอืม เนี่ยคนที่มีบางคนก็จะมีอีกคนโสดบางประเภทที่แบบว่าขอโสดแบบมีความสุขมีเงินใช้ได้เที่ยวพอแล้วอันนี้ก็มีเนี่ยคนวันพุธบางคนที่แบบมีอายุหน่อยอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าปลงแล้ว เนี่ยคนมีครอบครัว ค่อนข้างจะหมิ่นเหม่ในการทะเลาะกันมากๆในเดือนนี้เออระวังทะเลาะกันเหมือนที่บอกเรื่องการเงินเรื่องมือที่สามปัญหาที่มันสะสมมานานอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็จะหนักเลยเพราะฉะนั้นก็พยายามเตือนตัวเองเข้าไว้นะถ้ารู้สึกว่าคุยกันแล้วทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่องก็พยายามที่จะแบบอยู่ห่างกันหน่อยหรือว่ามีอะไรก็อย่าอย่าเพิ่งคุยกันตอนโมโหแล้วกันเพราะเดือนนี้สุ่มเสี่ยงมากคนเกิดวันพุธที่จะทะเลาะกันแบบหนักเลยสำหรับคนที่มีครอบครัวอืม อ่ะรักที่เป็นมือที่สามรักสามเศร้าเดือนนี้มันไม่ใช่เดือนที่ดีของคนเกิดวันพุธเรื่องความรักอ่ะเออมันจะทะเลาะกันมีปัญหากันในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเนี่ยคนมีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีมือที่สามนู่นนี่มันจะโศกเศร้าเสียใจพูดอะไรก็จะมีปัญหากันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องมีสติมากๆนะในการคุยกับใครมีสติมากๆในการจะรักใครอ่ะเออเพราะเดือนนี้ไม่งั้นนะหนักคนวันพุธเนี่ยเหมือนจะเป็นซึมเศร้าเลยเออ มีสติให้มากอืมอย่าไปคิดอะไรเยอะอดทนมันมาได้จนถึงจะสิ้นปีแล้วเนี่ยอีกแค่เดือนเดียวเอง เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้นอย่าอย่าไปคิดตัดพ้อกับชีวิตว่าเอ้ยทำไมอะไรเงี้ยเราก็ยังโชคดีกว่าใครหลายๆคนนะอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะ อ่ะมาดูการเสริมดวงยังไงดีถ้าแบบอุ๊ยทำไมมีแต่เรื่องแย่ๆดูซิว่าทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นบ้าง เขาบอกว่าให้ไปไหว้เทวดาประจำตัวคำว่าเทวดาประจำตัวเนี่ยก็คือ ถ้าไม่รู้ว่าเทวดาเทวดาประจำตัวเราคือใครก็อยากให้ไปไหว้หิ้งพระบ้านตัวเองนั่นแหละพยายามสนใจแล้วก็ไหว้หิ้งพระบ้านตัวเองหน่อย อืมแล้วก็ดูซิว่าของเก่าแบบสมมุติว่าอะไรที่เราถวายไว้แล้วอ่ะพยายามอย่าถวายข้ามคืนนะลาแล้วก็มากินเลยถ้าอะไรที่มันข้ามคืนแล้วลืมลาก็คือทิ้งไปเลยนะไม่ต้องเอามากินแล้วนะเดี๋ยวมันจะเพราะบอกแล้วว่ายิ่งจะมีปัญหาลำไส้กระเพาะติดเชื้อป่วยเรื้อรังโรคเก่ากำเริบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลสุขอนามัยตัวเองให้ดีนะ ก็ให้ไหว้พระแม่อุมาเทวีเจ้าแม่กวนอิมพระแม่ลักษมีคนเกิดวันพุธในเดือนนี้นะก็ถือว่าจะช่วยทำให้อะไรอะไรดีขึ้นหรือที่ใครใครจะทำได้อีกอย่างนึงคืออยากให้ไปปล่อยสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำปล่อยเต่าปล่อยกบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดูให้ดีนะว่าน้ำที่เราไปปล่อยมันปล่อยได้หรือเปล่ากบเขาชอบน้ำแบบไหนเต่ามันเป็นเต่าบกเต่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยจากที่ทำบุญจะได้ทำบาปแทนนะเออ ดูที่ที่ปล่อยได้นั่นแหละแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือ ใครที่จะลงทุนทำอะไรในเดือนนี้หรือมีใครมาทำอะไรในเดือนนี้ ให้ศึกษาให้ดีนะว่าสิ่งที่เราจะไปลงทุนเนี่ยมันลงทุนได้ไหมไม่ใช่เราเห็นใครทำแล้วเขาได้เงินดีแล้วเราไปทำตามเขาอะเพราะว่าเห็นนะว่าบางคนเหมือนเตือนแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้นะอย่าไปลงทุนนี้เลยเขาโกหกเขาหลอกลวงอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราแบบปิดหูปิดตาแบบยังดื้อที่อยากได้อะไรเงี้ยไปเห็นถึงคนที่เขาบอกว่าลงทุนนั้นนี่ได้เงินนั้นนั่นได้เงินเท่านั้นเท่านี้มันไม่จริงหรอกนะต้องพิจารณาให้ดีไม่งั้นเขาก็รวยกันหมดแล้วเออไม่งั้นก็ไม่ต้องไปทำแล้วก็ไปหาลงทุนเนี่ยไอ้พวกอะไรนะขายตรงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพิจารณาให้ดีที่ดีๆอาจจะมีนะอาจารย์ไม่รู้นะแต่ว่า อยากให้ศึกษาแล้วก็อยากให้อยากให้ใช้สติในการพิจารณานะเหมือนแบบเนี่ยล่าสุดเห็นไหมโฟเล็กอะไรเงี้ยพอเราไม่รู้เรื่องเราเห็นเขารวยกันเราก็อยากรวยกับเขาสุดท้ายมันก็มีปัญหานี่ก็เช่นกันนะไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไรแต่ว่าพยายามฟังคนอื่นไว้บ้างแล้วก็ศึกษาข้อเท็จจริงให้ดีว่ามันลงทุนเท่านี้ได้เงินเท่านี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เริ่มลงจากเล็กๆน้อยๆก็พอนะอย่าไปแบบไปโลภและอยากเห็นกำไรเยอะๆเงี้ยจะทำปัญหาให้นะอ่ะประมาณนี้นะคนวันพุธก็ให้กำลังใจเออเชื่อว่าจะผ่านพ้นไปได้นะเหมือนที่ผ่านมาได้ตั้งแต่ช่วงต้นปี อ่ะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านแล้วมาพบกันใหม่เดือนธันวานะคะสวัสดีค่ะ